สวัสดีครับพ่อครัวหุ่นหมีรายงานตัวครับพี่น้องมื้อนี้ได้ผัดฉ่าปลาดุกแซบๆครับ เริ่มต้นจากการนำปลาดุกมาล้างเกลือล้างน้ำความสะอาดแล้วก็ ล้างข้าวแกะข้าวล้างข้าวด้วยน้ำร้อนนะครับ เอาน้ำร้อนเทราดลงไปในตัวปลาดุกเนี่ยให้เมือกมันออกนะนะครับถือว่าบ่คาวเลยแหละก็มาตัดเป็นชิ้นพี่น้องครับ นี่แหละฮะเครื่องง่ายๆปลาดุกหั่นชิ้น นะครับพริกแกงเผ็ดนะครับ นะฮะแล้วก็กระชายพริกไทยอ่อนพริกแล้วก็ใบ ใบมะกรูดครับนะฮะเริ่มต้นจากตั้งกระทะครับพี่น้องใส่น้ำมันลงไป นะครับแล้วก็นำพริกแกงลงไปผัดให้หอมนะครับ นะฮะพอพริกแกงเริ่มหอมแล้ว นะครับพอพริกแกงเริ่มหอมเราก็ใส่ ปลาดุกนะครับที่เราหั่นชิ้นแล้วก็ล้างทำความสะอาดดีๆ ลงไปเลยนะครับ ใส่ปลาดุกลงไปแล้วก็ผัดจักหน้อยหนึ่งให้ปลาดุกเข้ากับ พริกแกงนะครับให้เนื้อปลาดุกตึงๆน้อยหนึ่งแล้วก็เฮากับ เสียเริ่มต้นจากการปรุงนะครับ นะครับปรุงอันไหนแน่ เครื่องปรุงเฮาก็สิเริ่มจาก นะมีผงชูรสนี่นะฮะรสดีก่อนใส่รสดี แล้วก็ใส่ ผงนัวชูรสครับใส่หลายแซ่บหลาย นะครับน้ำตาลจักหน่อยหนึ่งครับน้ำตาลลงไป ใส่น้ำปลาเนาะใส่น้ำปลาแล้วก็ ซีอิ๊วขาวครับ ซอสหอยเบิดเลยบ่ได้ใส่ซอสหอย แต่ก็แซ่บคือเก่านั่นล่ะนะครับแล้วก็ผัดจักหน่อยหนึ่งพี่น้องครับผัดแล้วก็ ผัดน้ำมันแห้งครับน้ำแห้งเขาก็สิ เติมน้ำนะครับ พอเราเติมน้ำไว้เราก็สิ ปิดฝา เติมน้ำแล้วก็สิปิดฝาให้ปลาดุกให้เนื้อปลามันสุก นะครับ ต้มมาสักพักหนึ่งฮะนะครับ เปิดฝาออก นะครับแล้วก็ คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็เราก็สิ เคี่ยวไปอีกสักพักหนึ่งครับปลาดุกว่าท่านเปื่อยปานใด นะครับเคี่ยวจนปลาดุกเปื่อยฮะพอปลาดุกเริ่มเปื่อย เฮาก็สิใส่ผักที่เฮาเตรียมไว้ครับพี่น้องหอมคักกันตอนนี้เนาะหอมกระชายบักคักเลยนะฮะ นะครับหอมพริกไทยอ่อน นะครับ ถือว่าหอมเครื่องเลยก็เข้าเครื่องมากๆ นะครับเขาก็สิผัดไปจักหน่อยนะครับ ผัดพอผักเริ่มสุกมีกลิ่นหอม นะครับคันน้ำหน่อยก็เติมน้ำฮะ นะครับเติมน้ำจักหน่อย พอคลุกคลิกเนาะนะครับ ผัดฉ่านี่มีฤทธิ์เผ็ดร้อนนะเหมาะสำหรับช่วงอากาศเย็นๆช่วงที่ฝนตกนะครับ หันอากาศร้อนนี่เหื่อแตก <laughs> อ่านะครับเรียบร้อยฮะนะครับชิมรสชาติเบิ่งจักหน่อย เป็นจังใดแซ่บบ่พ่อไปวัดไปว่าได้บ่เนาะนะครับสุดยอดพี่น้องครับเรียบร้อยครับผัดฉ่าปลาดุกยั่วๆครับ